ยุงเยอะ เริ่มเลยนะครับ สวัสดียามดึกนะครับผม สวัสดียามดึกครับ ตอนนี้นะครับ โปรเจกต์ Joker Wing นะครับหรือเครื่องร่อน นะครับเครื่องร่อน ขนาด ปีกกว้างนะครับ1.70 เมตรนะครับ ตอนนี้ชิ้นส่วนนะครับทุกอัน ทุกชิ้นส่วนนะครับ พร้อมนะครับที่จะประกอบบิน ก่อนที่จะลองประกอบบินนะครับขึ้นบิน เอามาดูน้ำหนักกันก่อนนะครับพอดีเพื่อนๆถามกันมานะครับกลัวว่า น้ำหนักมันจะเยอะไปไหมนะครับ เพราะมีเพื่อนๆหลายท่านนะครับที่ลองใช้เครื่องปริ้น 3D นะครับ สร้างเครื่องบิน บังคับนะครับ เสร็จแล้วมัน ปริ้นออกมาแล้วมันมีน้ำหนักมาก นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ ผมก็ปริ้นมาก่อนหน้านี้นะครับ มันก็มีน้ำหนักมาก เนาะ ชิ้นส่วนมันไปไหนแล้วไม่รู้
Battery, please charge.
ขออนุญาตปิดไปก่อน ก็เลยต้องไปหาข้อมูลมาเพิ่มนะครับว่าปริ้นยังไง นะครับให้มันมีน้ำหนักเบานะครับมันจะมีค่า พารามิเตอร์พิเศษนะครับในการปริ้น เครื่องบินนะครับหรือ RC Plane 3D Print นะครับ ตอนนี้เสร็จแล้ว นะครับคืนนี้ผมจะประกอบ นะครับคืนนี้ผมจะประกอบแล้วก็ถ้าเสร็จทันพรุ่งนี้ก็จะได้ลอง test บิน นี้จะเป็นส่วนลำตัวนะครับแล้วก็เป็น canopy ปริ้นด้วยเครื่องปริ้น Ender Pro Ender 3 Pro นะครับเป็นเครื่องปริ้นขนาดมาตรฐาน วัสดุที่ใช้นะครับ PLA นะครับเกรดทั่วไปครับผมไม่ใช่เกรด A นะครับเกรดปกติทั่วไป ส่วนลำตัว นะครับส่วนปีก นะครับปีกสองข้างซ้ายขวานะครับ แล้วก็ชุด Elevator Aileron แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรวะแฟบนะครับแฟบ ก็อย่างที่บอกเพื่อนๆหลายคนทั้งในกลุ่ม RC แล้วก็กลุ่มของ 3D Print Thailand นะครับปริ้นแล้วมันหนัก บินไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับลองมาดูว่า ลำทั้งลำเนี่ยขนาด170เซนติเมตรเนี่ยมันหนักเท่าไหร่ นะครับชั่งพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวผมชั่งให้ดู มาดูเลยครับ ตั้งค่าปริ้นแบบพิเศษ ส่วน ตัวนะครับ ลำตัว ไม่ได้มีสลิงอะไรดึงนะครับ ตั้งยากนิดนึงว่ะ ตั้งไม่อยู่ โอเคอยู่แล้วนะครับ170กรัมนะครับ170กรัม นะ170กรัม นี่ลำตัวนะครับ170พร้อมคาโนปี้นะครับ170กรัมนะครับเบามาก ยังไม่ลงชุดไฟนะนี่ ลำเปล่าๆ ทีนี้มาดูปีก นะครับ ปีกบ้าง ปีกหนักเท่าไหร่ เนี่ยผมเปิดพัดลมมันจะลมแรงนิดนึง ปีกนะครับ180 190เดี๋ยวสักครู่นะครับปิดพัดลมก่อน ให้ดู190กรัมนะครับหนึ่งข้าง นี่ครับ190กรัมนะครับ ข้าง โอเค ถ้าสองข้างเท่าไหร่ก็ไปบวกเอานะครับตีไปกลมๆก็190นะครับ190กรัม เบามาก นะครับ ทีนี้มาดูอุปกรณ์อื่นๆนะครับของมัน ก็130นะครับ132กรัมนะครับ พวก elevator ต่างๆนานา flap elevator นะครับ นี่ โอเค มาดูน้ำหนักกันนะครับ ไลฟ์สดให้ดูเลย หนักเท่าไหร่ ช่างดูหมดเลยก็ได้ รวบไปเลย ใช่ไหม มันวางยากเลย พยายามจะวาง โอเค ก็ นี่นะครับ ทั้งลำมันแล้ว696นะครับ ก็ประมาณ700เนาะตีไป700กรัม นะครับทั้งลำ700กรัม ผมไม่รู้มันหนักหรือมันไม่หนักนะแต่ความรู้สึกของผมผมคิดว่ามันเบา เบามาก นะครับไม่มีปัญหาเรื่องการบินแน่นอน เรื่องน้ำหนักนะครับจากประสบการณ์ผมแล้วปีกขนาด170เซน ด้วยน้ำหนัก700กรัมนะครับ ทั้งลำ700กรัม นะ เดี๋ยวลองประกอบแล้วเดี๋ยวถ้าเสร็จเดี๋ยวเอาไปลองเทสดูนะครับ โอเคครับไว้พบกันใหม่ขอบคุณครับสวัสดีครับ